สวัสดีครับเพื่อน ตอนนี้ก็กำลังจ้างไถนาอยู่ครับ ถ้ามีน้ำแบบนี้ไถง่ายครับ ใช้รถไถเดินตาม ครับ ไม่ใช่ใช้รถไถสีส้มครับ รถไถดั้งเดิมรุ่นแรกครับ แบบนี้แหละครับ นี่ครับ โคลนเยอะมากเลยครับ นี่คือข้าวที่ผมหว่านไว้ครับ ตอนที่ผมลงคลิปเขียวๆนะข้าวครับ กำลังขึ้นเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ผมนึกว่ามันจะไม่ออกครับ นึกว่าข้าวจะเน่า ไม่เน่านะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นหมดผมก็จะปิดน้ำไว้ครับ แล้วก็ถ้าฝนไม่ตกผมก็จะสูบน้ำใส่ครับ แล้วก็หว่านปุ๋ย นี่ครับ รถไถเดินตาม ก่อนผมก็เคยไถครับ แต่ไม่ได้ไถมาหลายปีละ ชีวิตชาวนาแบบนี้แหละครับ รถไถเดินตามประหยัดน้ำมันครับ ถ้าไปรับจ้างไถนี่ไม่ไหวครับ ต้องไถเอง ฝนไม่ตกแล้วครับ ฝนหยุดตกแล้ว ครับ เป็นดินทรายครับ ดินทรายปนดินเหนียว